วันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ จะเป็นวิวดงตาลกับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวดงตาลนะครับ ใครที่จะมากินที่ร้านนี้นะครับ ต้องมาก่อนเที่ยงนะครับ ถ้ามาช่วงเที่ยงจะหาที่จอดรถไม่ได้นะครับ แล้วคนก็จะเยอะ ใครที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ค่อยปรุงนะครับ ให้ลองมากินร้านนี้ได้เลยครับ เครื่องแน่นรสจัด รับรองว่ามากินแล้วต้องติดใจแน่นอนครับ เมนูเด็ดของที่นี่นะครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำ ที่ร้านก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวนะครับ เมนูที่แปลกๆหน่อยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหม่าล่านะครับ ราคาที่นี่ไม่แพงนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เครื่องมาแน่นมาก ส่วนเมนูข้าวครับก็จะเป็นพวกอาหารจานด่วนนะครับ ใครที่ไม่อยากรอก๋วยเตี๋ยวนานก็สั่งเป็นเมนูข้าวได้ครับ ของทานเล่นนะครับ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว ทุกโต๊ะจะต้องสั่งมาก็คือเกี๊ยวทอดครับ เขาจะทอดใหม่ตลอดครับ วันนี้เราลองสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหม่าล่าครับ เพราะปกติเรามาเราก็จะสั่งแต่พวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดากับเย็นตาโฟต้มยำ วันนี้เลยลองเมนูแปลกหน่อยครับ เครื่องจะให้มาเยอะมาก รสชาติถือว่าดีเลยครับ เข้มข้นไม่ต้องปรุง แต่ตอนกินก็จะมีชาๆลิ้นนิดหน่อยครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าอร่อยเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินรสจัดนะครับ แนะนำว่าให้สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาครับ แล้วก็มาปรุงเพิ่มเอาเอง ลืมบอกไปครับ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ เราสามารถสแกนจ่ายได้ ฝากกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ